ระบบนี้นะครับเป็นระบบอ่าจัดเก็บข้อมูลของพนักงานแบบง่ายๆครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าสู่ระบบแอดมินเข้ามาก่อนนะครับ อ่าแอดมินก็เข้ามาครับก็เข้าสู่ระบบ ก็เข้าสู่ระบบมาเนี่ยก็จะเจอแดชบอร์ดนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ก็จะเป็นแดชบอร์ดว่ามีพนักงานกี่คนมีแผนกกี่แผนกแล้วนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาเวลานะครับอะไรนิดหน่อย ต่อมาเนี่ยก็ จัดการจะมีเมนูครับโปรไฟล์ส่วนตัวจัดการแผนกจัดการพนักงานแล้วก็รายงานครับ เดี๋ยวเรามาที่จัดการแผนก ตัวนี้ครับเราก็มาจัดการแผนกได้ครับ ก็มาเพิ่มแผนก ต่อมาก็จะมาเพิ่มพนักงานครับ ก็สามารถนำเข้าแบบ ซี เอส วี ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าวันเริ่มงานเท่าไหร่ แล้วก็ อายุงานเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่า ต่อมาตรงนี้ก็จะมีรายงานครับ อืมจะเห็นรายงานครับ เราก็สามารถกรองรายงานได้ครับ ในแบบต่างๆ คราวนี้พนักงานเนี่ยสามารถมาอัปเดตข้อมูลของตัวเองได้ ตัวนี้จะส่งออก Excel ได้ครับอ่าเราก็จะให้เขาจะให้พนักงานมาอัปเดตข้อมูลของตัวเองนะครับ โดยที่ username password ก็ ตั้งขึ้นให้เขานะครับอ่าถือว่าออกจากระบบไป อันนี้ก็ให้อ่าพนักงานมากรอกข้อมูลเราเองนะครับ เช่น อาจจะมีการเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรครับ ก็ให้พนักงานมาอัปเดตข้อมูลเองได้ครับ ก็เดี๋ยวใส่ รหัสพนักงานแล้วก็รหัสผ่านของพนักงานนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็เข้าสู่ระบบ อ่าพนักงานก็จะเห็นข้อมูลอาของเขาเองนะครับ อ่าแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถ ตรงนี้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวครับ สามารถมาแก้ไขข้อมูลได้เช่นแบบเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเมล อ่าอะไรก็ว่าไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอะไรเงี้ยครับ ก็มาแก้ไขข้อมูลเปลี่ยนรูปภาพอย่างเงี้ยครับ ก็จบแล้วครับข้อระบบนี้ไม่มีอะไรครับง่ายๆครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว